ทะเลน้ำแข็งจ้า สวยงามมากเลยค่ะ ทะเลน้ำแข็ง สวยมากเลยนะคะ ทำไมเขากล้าเดินนะ ทำไมเขากล้าเดินกันนะ ยายไม่กล้าเดินยายกลัว เขาเจ้าย่างพี่น้อง <laughs> You can walk there can อ่า can อ่า can go เนี่ย <laughs> พี่น้อง เห็นบ่ <laughs> ยายกล้าเหยียบอยู่ พี่น้อง เห็นบ่ สวยเนาะ อืม สวยสวยค่ะ สวยมากเลยจ้าพี่น้อง อย่างสวยเลยพี่น้องเอ้ย อืม แต่ยายบ่กล้าย่างไว้ขุนยายมาผู้เดียวย่านยายตกน้ำย่านตกน้ำ พี่น้องเห็นบ่ คลองก็เป็นน้ำแข็งหมดเลยจ้ะพี่น้องเอ้ยคลอง เป็นน้ำแข็งเลยจ้าเนี่ยเห็นบ่จ้ะพี่น้องปุ่น เป็นน้ำแข็งหมดเลยจ้า สวยมากเลย อืม อืม เป็นน้ำแข็งหมดเลยจ้า ไป ทะเลน้ำแข็ง อืม โอ้ เบิ่งแหน่พี่น้องงามงาม งามแฮงจ้า งามงามอีหลี อืม อืม จ้าเจ็บมือได้นี่ อืม สวยมากเลย เบิ่งพี่น้อง เห็นเห็นได้ยางบ่ ยางบนน้ำแข็งค่ะ น้ำแข็งทะเล ทะเลน้ำแข็ง เห็นบ่ แต่ยายบ่กล้าย่างไปไกลเลยจ้ะพี่น้องจ้ายายย่านตกน้ำย่านมันน้ำแข็งมันแตกเขาเจ้าย่างไปหอดผุนที่บ่ห้อยเขาย่าง แต่ยายบ่กล้าไปจ้ายายย่าน คุณสาเดินในน้ำแข็งจ้าพี่น้องต้องระวังเลยจ้าย่านมันลื่น พี่น้องย่านมันลื่น อืม สวย สวยมากเลยจ้า สวยจังเลย สวยจังเลย ยายมีความสุขจังเลยจ้า วันนี้อยู่ไปแค่ฟูนนะ อืม เป็นนี่ <laughs> เป็นนี่อ่ะ <laughs> ปา go <laughs> You can phone อ้าวตาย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  I happy เบนนี่ <laughs> ยายเย็นมือจ้ะพี่น้อง เย็นมือจ้ายายเย็นมือมือแข็งมือแข็ง อย่างสวยจ้ะพี่น้องเอ้ยอยากให้มาเห็นกับยายเด้ทะเลน้ำแข็ง เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกในชีวิตทะเลน้ำแข็ง วันนี้อยู่แคนวอล์กเฮีย โอ้บอส สวยสวยสวย อืม บ่ แต่ยายเจ็บมือ สวยงามมาก ต้องระวังเด้อพี่น้องย่านจมไปในน้ำแข็งแข็งตายเลยได้นี่ เฮ้ยอ๋อนี่ this one stone or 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 what ice โอ้พี่น้องเบิ่ง อืม ทะเลน้ำแข็งแต่ข้างแต่ข้างอันทั้งผุนมันอาจจะลึกมากมันเลยบ่เป็นน้ำแข็งจ้ะพี่น้อง ทะเลน้ำแข็งจ้ะสวยมากเลยค่ะ อุ๊ย <laughs> ไปย่างไปเบิ่งในน้ำเฮา ทะเลน้ำแข็ง ทะเลน้ำแข็ง อืมพี่น้อง <laughs> ยายบ่กล้าย่างลงไปยายย้าน ย้านตกลงไปในน้ำพี่น้อง อืม เห็นบ่ ทะเลน้ำแข็ง สวยไหม งามบ่ค่ะ ทะเลน้ำแข็ง อืม งามเนาะจ้ะเนาะ งามมากเลยค่ะ โอ้ ได้ยินเสียงนกฮ้องบ่ นกมันหนาวตายบ่พี่น้องนี่เห็นบ่ เนี่ย คอหักแอ่งแหล่งเลย หนาวตายแท้ๆยายว่าเนาะ นี่เห็นบ่ พี่น้องเห็นแล้ว ถึงทะเลแล้วจ้ะพี่น้อง มันเป็นน้ำแข็งเห็นบ่จ้า ทะเลเป็นน้ำแข็งเห็นบ่ค่ะ เดี๋ยวยายจะพาไปเบิ่งเด้อเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวยายจะพาไปเบิ่งเด้อ ลองย่างไปทางนี้เบิ่ง หม้องนี้มันเป็นหม้องอิหยังเนาะคือจั่งมีแต่ขี้ขี้งัวรึขี้ม้าเนาะนี่ อุ๊ยนกตายพี่น้อง เห็นนกบ่มันหนาวตายพี่น้อง นี่เห็นบ่ อุ้ย นกอิหยังบุนี่เห็นบ่นี่ เห็นบ่พี่น้อง